ในช่วงปลายปีแบบนี้ นกพยพบินมาถึงประเทศไทยเยอะแล้ว หนึ่งในไฮไลท์เด่นคือกลุ่มนกชายเลน โดยตัวเอกของนกในกลุ่มนี้ที่ดึงดูดนักดูนกจากทั่วโลกนั่นคือ นกชายเลนปากช้อน ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็น
Queen of Flyway.
ที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง นกทะเลขาเขียวลายจุด และนกนอตใหญ่ที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีนกชายเลนและนกน้ำอีกหลายชนิด ที่สามารถพบเจอได้ในระบบนิเวศป่าชายเลน หาดเลน ชายหาดและนาเกลือ การจำแนกนกชายเลนต้องอาศัยเวลาและความเชี่ยวชาญในการจำแนกลักษณะภายนอกของแต่ละชนิดที่มีความคล้ายคลึงกัน โดยจำแนกจากขนาดตัว ลักษณะของปาก สีขน ความยาวขา และพฤติกรรมการหาอาหาร สิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เหล่านักดูนกที่มีความหลงใหลเข้ามาเรียนรู้และสำรวจพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการอนุรักษ์นกชายเลนและฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป